พี่อาจจะเห็นชีวิตตัวเองสำคัญกว่าชีวิตน้องแต่มันไม่ใช่มันไม่ควรเป็นแบบนั้นนะจริงๆแล้ว
พี่อยากได้แบบไหน พี่อยากได้กล้ามแบบคนดำ
ผมรอเล่นไม่เอาแล้วพี่พอไหวแล้ว
และเนื่องจากคนดูช่องพี่ส่วนใหญ่ไม่ได้กด sub ดังนั้นถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้ลองกด sub ดูนะครับ มันฟรีและคุณสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผม ได้ยินเสียงดีปะวะ เสียงไม่รู้ดีป่ะเพราะไม่ได้เอาไอ้นั่นมา
ใช่เราก็เลยอยากทำเป็นหนังสือรุ่นแล้วทุกคนมาแปะแปะแปะแล้วก็ใส่เคยส่งให้ดูในกลุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราทำอะไรกันวันนี้
มาถ่ายรูปนักเรียนครับ
สวัสดีพี่น้ำหมูด้วยครับ อันนี้ไลฟ์อยู่นะคนดูกำลังดู
ฮะไลฟ์เหรอ โอ้ shit
เนี่ยวันนี้มาถ่ายรูป เนี่ยเท่นะ
เยี่ยมไปเลย
แค่นี้พี่ มีพี่ส่วนพี่แนะนำตัวพี่ชื่อ
อ๋อผมชื่อผม
เอาละ
ผมเป็นผอโรงเรียน
เอาละ
วันนั้นพี่โจน่ามาเล่นด้วยอะเสียดาย
เกมอะไร
ไอเกมที่มันเป็นDT2อ่ะ
อ๋อ น่าสนใจดิ
อยากจะวาโลแรนต์ ยังไม่มีคิวจอย
เออ คือว่าของพี่ใหญ่
โอเคแค่นี้แหละทุกคน หยอกหยอกหยอก
จะไลฟ์กี่นาทีพี่
ไม่คิดเป็นนาทีอ่ะคิดตังค์
ใช่
อ๋อ
เกินเจ็ดก็คือนับเป็น1 นาที
เชี่ยชั่วโมงเท่าไหร่ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงละ2,000
หัว3,000อยากได้ซิกแพคเนื้อทำได้ดูหน่อยพี่ทำได้เลยเหรอ
ผมมีตัวอย่าง
เฮ้ยไหน
เขาจะให้ดูเปล่าพี่ต้องขอก่อน
ไอ้ไหนเหรอ
ใช่
ไม่ว่าหรอกไอ้ไหนมันก็เอาไปลงอยู่แล้วเปล่า
จริงป่ะ
จริงๆดูอะเขาเดี๋ยวผมลองดูอะดูผมสแกนผมยังไม่โชว์นะ
เป็น
ดีว่ะพี่ผมอยากได้บ้างอะ แต่ผมต้องแต่คือ basic คือผมต้องถ่ายให้เห็นดื้อก่อนเหรอ
ใช่แล้วถ้าจะครบ
ต้องเปิดนิดนึง
ขอเป็นเปิด ไม่ต้อง
<laughs>
อันนี้ของไหนคือ
มี default ไหม คือเป็นพุงเลย
เอาพี่เจงมาด้วยนายพี่เจงมาว่ะ พี่เจงมาเอาคุยพี่เจงนะ
เฮ้ยโหพี่มาเหรอเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะถึงครับพี่ คิดถึงพี่ชายเสมอ
เออพี่ชายนะ
ไปญี่ปุ่นพยายามหาซื้อเทงก้าให้พี่แต่มันหา
วันนั้นเสียงพี่เจงเหมือนใกล้แล้วอะ
ใช่ตายพี่
จริงเรื่องจริงโทรไปที่กูโทรไปชวนเล่นอันนี้ปาร์ตี้แอนิมอลอะ
ป่วยเหรอ
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
พี่อันนี้พี่แช่งพี่เจงนะอันนี้พี่แช่งพี่เจงนะพี่เจงฟังไว้นะพี่คนแบบนี้
มี default
พี่อยากได้แบบไหน พี่อยากได้กล้ามแบบคนดำ
ผมรอเล่นไม่เอาแล้วพี่พอไหวแล้ว คือผมมัน
ปุ๊บเดียวได้เลย
ได้เหรอมันคือตัวเบลเลอร์แต่มันก็มีกล้ามได้เหรอ
พี่อยากได้กล้ามใครพี่ชี้มาเลย
จริงเหรอ
ใช่ผมทำไม่ได้เลย
อ๋อมันคือเป็น AI แบบว่ารันเลยเหรอ
ใช่ ใช่ Photoshop อ่ะเนี่ยอ่ะสมมติ
เอาพี่หน้าหมูอ่ะสมมติเป็นรูปแบบว่าไม่พี่หน้าหมูแบบว่าไม่ได้โชว์อะไรเลยอ่ะ
สมมติน้ำหมูนะครับ
อุ้ยอ๋อนี่คือกดแล้วเหรอ
อย่างที่ผม
ทำไมเมื่อกี้มันดูแบบ
อ๋อตะกี้
ผอมลง
มัน gen อันนี้
ไหนใครบอกใครนัด
แบบนั้นแหละ
มึงเคลียร์กูก่อนไหนใครบอกนัดอะไรพี่เจงถาม
นัดแล้วไงพี่วันนี้ว่าจะเจอกันผมบอกพี่ไปแล้วพี่ไม่เคยจำเลย
เฮ้ย นัดแล้ว พี่เราไปดูพี่เราไปอ่านแชท
น้องๆเขาก็จำกันได้วันนี้เขาอยู่กับ เราไปอ่านแชทดีๆก่อนพี่เราไปอ่านแชทดีๆก่อนระหว่างที่พี่ป่วยพี่อาจจะลืมอะไรไปบ้างพี่อาจจะเห็นชีวิตตัวเองสำคัญกว่าชีวิตน้องแต่มันไม่ใช่มันไม่ควรเป็นแบบนั้นนะจริงๆแล้วต่อให้พี่ตายวิญญาณพี่ก็ต้องอยู่ที่นี่ผมไม่ให้พี่ไปไหนหรอกพี่ไม่ได้เกิดหรอก
เออ
ไม่ตอนไหนมันใส่มันเลยเป็นพระพุทธเจ้า
หยุดเถอะอานนท์ วิถีแห่งความเหลี่ยมนั้นไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริงโลกนี้เป็น 3D หาได้ใช่เหลี่ยมไม่ โยมกรูซ โยมเข้าสู่โลกความเหลี่ยมมากเกินไปแล้วนะ อาตมาจะขอเตือนไว้อาจจะกลับมาไม่ได้อีก
อาตมาระวังโดนช่องแชทโหวตให้เล่น
มันมากันเพียบแล้วโยม เมื่อวานก่อนกูจะลง
น่ากลัวชิบหาย
ไอ้เอาครับนี่มันมีอะไรเพิ่มมาจากไมครับ
โอ้พี่แม่
มันดูวุ่นวายโคตรเลยพี่
งวุ่นวายพี่เคยเล่นไมน์คราฟใช่ป่ะเวลาไปตัดต้นไม้พี่เอามือไปขูดต้นไม้ปกติใช่ป่ะอันนี้คือพี่ต้องแบบว่าเดินไปหาไอ้ flint ก่อนเอา flint ไปทุบกับหินเพื่อกลายเป็น flint เล็กเอา flint เล็กไป ผูกกับไม้
จำลองวิถีแบบมนุษย์โบราณ
มนุษย์โบราณเพื่อเป็นมีดใช่ไหมเราเอามีดไปถางหญ้าเพื่อเอาไฟเบอร์แล้วเอาไฟเบอร์
คือระบบคราฟมันจะละเอียดย่อยขึ้นประมาณ 4ขั้นนะพี่
มารวม ย่อย แล้วมี skill มีเลเวลมีแบบสาย
เอาจริงผมดูพี่เก็บเล่นมันต้องมันน่าเล่นกว่าไมค์ครับเยอะเลยส่วนตัวผมนะผมว่ามันน่าเล่นกว่าไมค์ครับเยอะแต่เมื่อคุณพูดอย่างนี้ไปในแชทบอกว่าต้องเล่นแล้วพี่ต้องเล่นแล้วพี่คำว่าน่าเล่นไม่ได้หมายความว่ากูจะเล่นนะครับ
summon คนละเรื่องมันกว่าเยอะ
คำว่าน่าเล่นกูพูดหมายถึงว่ามันเป็นเกมที่น่าเล่นไม่ได้หมายความว่ากูจะเล่น
เอา
ถ้าสมมติว่าแค่นี้มึงยังแปลไม่ได้ก็โง่นะ
พี่เจงบอกว่าลื้อแชทแล้วไม่เห็นเลย
เฮ้ยพี่ลบแชทไปแล้วหรือเปล่า
เอาเนี่ยพี่อย่างอีกแล้ว
นี่ไงเอาอีกแล้วคนอื่นเขาก็เห็นกันหมดนะพี่
คือเวลาผมน้อยใจนะพี่พูดตามตรงนะคือบางทีเราคุยกันพี่ก็ลบแชท พี่เห็นผมเป็นสาวอย่างเงี้ยพี่ก็ลบแชทคนอื่นไปเรื่อย ผมน้อยใจนะพี่น้อยใจนะพี่น้อยใจนะพี่ พวกมึงนี่นะ
โยมเจงพูดใจดีกับอาตมาหน่อย โยมครูสบาปนะ บาปนะบาปนะบาปนะ
ใครเลือกชุดได้วะ
นี่
ใช่อะเมษา
ผมนั่งอยู่เฉยๆเล่นเกมอยู่มือถือมันก็ลุกดิมึงหมุนตัวดิ รู้ตัวอีกทีกูว่าเป็นพระพุทธเจ้าวะเนี่ยพี่ ไอ้สัตว์แล้วเขาถ่ายทีมนักศึกษาพระพุทธเจ้ามันเกี่ยวเหี้ยอะไรมาวะหลักสูตรพระพุทธศาสนาเหรอพี่
กูเห็นโบกแต่แรกแล้วโบก
เอานี่เก็บ
โบกใช่เลย
โคตรซนเลย
โอเคกันเลยทุกคน